สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเพชรคาจรและขำพึ่งตนครับ
ผม siriwating ราชครับ
วันนี้เรามาอ่าทำการสอบอ่า อี จูสโน สองนะครับ มันจะเป็น
จ้ะ
duet นะครับคู่ระหว่างผมกับพี่โหน่งนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับอาจารย์เชษครับ
ครับ
นี่เรามีโน้ตแปดสิบ
แล้วความเร็วเท่าไหร่ครับน้องเพชร
ครับ มีโน้ตสองแผ่นนะครับนี่ครับ
ครับ
เราไม่ได้จำเอาเราใช้การอ่านเอาครับ นี่ครับ
เพื่อความจำที่ดีครับอย่าไปจำ
ครับ sight read อย่าไปจำครับ เราต้อง อ่านครับ ครับ ขอบคุณมากอาจารย์ที่สอนครับผม
ครับ
ผมจะไม่จำผมจะอ่านครับเอาลองลองดูครับผม
เปิดไปทางน้องครับน้อง
อ่าครับให้น้องครับแปดสิบ อ่า ตอกตอกตอกนั่นแน่ one two three four สองสาม สองสาม สอง ครับวันนี้การสอบ duet ฉบับที่สองก็จบลงแล้วครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
ครับ